สวัสดีครับ ชื่อนนท์นะครับวลัญช์ชัย ธนธีร์บดินทร์ ปัจจุบันก็เป็นผู้บริหารศูนย์ดูแลผู้สูงอายุบ้านสุขใจเฮลท์แคร์แล้วก็โอบรักเนอร์ซิ่งโฮมครับทั้งสองที่เนี่ยก็ผ่านมาตรฐานจากกระทรวงสาธารณสุขเรียบร้อย หน้าที่หลักๆของนนท์ตอนนี้ก็คือบริหารองค์กรนะครับไม่ว่าจะเป็นส่วนของฝ่ายการพยาบาล แล้วก็ฝ่ายบริหารนะครับก็จะเกี่ยวกับดูแลผู้สูงอายุตั้งแต่ตื่นจนเข้านอนก็คือดูดูทั้งหมดเลย ดูภาพรวมขององค์กร ปัจจุบันนี้นะครับก็ จะมีหน้าที่ในการบริหารงานละตั้งแต่การรับคนไข้เข้ามานะครับเราต้องดูอะไรบ้างจนกระทั่งชีวิตความเป็นอยู่ของของผู้สูงอายุแล้วก็ผู้ป่วยนะครับว่าเราจะต้องให้ความสำคัญซึ่งแต่ละทีมก็จะมีหัวหน้าฝ่ายเราก็จะมอบหมายงานให้กับแต่ละฝ่ายเนี่ยดูแลอีกทีหนึ่ง พอจบมาปุ๊บนนท์ก็เริ่มงานในคลินิกก่อน พอ เริ่มงานจากคลินิกปุ๊บนะครับก็ได้เข้ามาทำงานในโรงพยาบาลเอกชนซึ่งณตอนนั้นเนี่ยเราดูแลผู้ป่วยที่เกี่ยวกับระบบประสาทเช่นผู้ป่วยโรคหลอดเลือดสมองผู้ป่วยประสบอุบัติเหตุอ่อนแรงครึ่งซีกแล้วก็อ่อนแรงครึ่งท่อนพอย้ายจาก โรงพยาบาลเอกชนแห่งที่หนึ่งก็ย้ายมาแห่งที่สองตอนนั้นเนี่ยทางโรงพยาบาลเนี่ยเขาจะเปิด long term care ซึ่งกลุ่มที่เราจะต้องดูแลตอนนั้นน่ะก็จะเป็นผู้สูงอายุซึ่งตอนที่เราทำงานมาเนี่ยก็จะมีทั้งคลินิกแล้วนะครับทำนักกีฬาแล้วนะครับเป็นอาจารย์สอนในสปาแล้วนะครับแล้วก็เป็นนักกายภาพที่ดูแลผู้ป่วยไม่ว่าจะเป็นผู้ป่วยระบบกระดูกกล้ามเนื้อข้อต่อผู้ป่วยที่เกี่ยวกับมีปัญหาทางด้านสมองพอมาอยู่คลุกคลีเกี่ยวกับ long term care ซึ่งมันจะเป็นผู้สูงอายุซะเป็นส่วนใหญ่เรารู้สึกว่า feedback ของเราครับหมายถึงว่าผู้สูงอายุก็จะชอบเราเวลาจะมารักษากับเราอะไรเงี้ยเขาก็จะเขาจะเลือกเขาจะเลือกเราซึ่ง ตั้งแต่เราทำงานมาเนี่ยเรารู้สึกว่าเรา happy กับการทำงานเกี่ยวกับผู้สูงอายุ มากที่สุดก็เลยรู้สึกว่าพอทำงานมาถึงช่วงวัยหนึ่งนะครับเราก็จะต้องเลือกว่าเราอะเหมาะเหมาะสมกับกายภาพบำบัดในด้านไหนซึ่งโนรู้สึกว่ากายภาพบำบัดในผู้สูงอายุอะมันน่าสนใจแล้วก็เราก็คิดว่าหนึ่งคือเราอยากออกมาทำธุรกิจส่วนตัวละทีนี้พอเราจะทำธุรกิจส่วนตัวขึ้นมาอย่างหนึ่งเนี่ยเราก็ต้องดูเทรนด์ของสุขภาพเทรนด์ของธุรกิจว่าเราจะจับธุรกิจไหนซึ่งในในปีนั้นเนี่ยสังคมไทยเนี่ยก็เริ่มเข้าสู่กับสังคมผู้สูงอายุละนี่รู้สึกว่าโอเคละเทรนด์ธุรกิจมันได้ประกอบกับเราชอบงานทางด้านนี้ด้วยก็เลยตัดสินใจที่จะเลือกงาน ด้านการดูแลผู้สูงอายุแล้วก็มาเปิดศูนย์ดูแลเป็นของตัวเองในที่สุดตอนนั้นเริ่มเปิดธุรกิจเมื่อปีห้าเจ็ดครับซึ่งนี่ก็ปีหกเจ็ดก็สิบปีพอดีที่อยู่ในธุรกิจดูแลผู้สูงอายุ ศูนย์ดูแลผู้สูงอายุที่ที่นนท์ทำอยู่ในปัจจุบันนะครับ มันก็จะต้องดูแลผู้สูงอายุตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเลย นั่นหมายถึงว่าเราจะต้องดูแลความเป็นอยู่ แล้วก็ต้องรู้อาการ รู้ความเป็นอยู่ของเขาตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง แล้วเวลามีเคสที่เข้ามาเนี่ย บางทีเราเจอผู้สูงอายุที่มีความเจ็บป่วย ไม่ว่าจะเป็นความเจ็บป่วยทางด้านร่างกายนะครับ แล้วก็ความเจ็บป่วยทางด้านจิตใจ ถ้าถ้ามองภาพกว้างๆเนี่ย เวลามองศูนย์ดูแลผู้สูงอายุเนี่ย หลายๆคนก็จะมองว่าเอาผู้สูงอายุมาทิ้งไว้ไหมอะไรเงี้ย มันก็เป็นโจทย์หลักที่เราจะจำเป็นจะต้อง ทำให้ผู้สูงอายุเนี่ยเขารู้สึกไม่โดนทอดทิ้ง นี่เวลาเราเขาเข้ามาด้วยความเจ็บปวด หรือว่ามีปัญหาทางด้านสุขภาพต่างๆเนี่ย เราเห็นเราเห็นมุมนั้นอะเรารู้สึกว่าเราอยากทำให้เขาดีขึ้นอะเพราะนั้นเนี่ยวิชาชีพเราแล้วก็เพื่อนร่วมสายวิชาชีพ เพราะว่าในภายในศูนย์เองเนี่ยก็จะมีกายภาพนะครับ มีพยาบาลนะครับ แล้วก็มีนักกิจกรรมบำบัดนะครับ เข้ามาร่วมดูแลทีนี้เวลาเราดูแลเขาเนี่ยเวลาเขามีความสุขมากขึ้น ความเจ็บป่วยเริ่มเริ่มหายไป แล้วสามารถกลับไปใช้ชีวิตในชีวิตประจำวันของเขาได้ได้ปกติบางท่านเนี่ยมาอยู่กับเราแค่ สาม เดือน เราก็ทำให้เขาเนี่ยหายแล้วก็กลับไปไปอยู่กับครอบครัว ซึ่งซึ่งอันนั้นนะครับที่รู้สึกว่าเรารู้สึกว่าพอเราได้เห็นภาพเหล่านั้นเนี่ยมันทำให้เราสามารถทำงานได้ในทุกๆวัน ครับ สมัยตอนที่นนเรียนอยู่ที่ม.รังสิตเนี่ยมันจะมีวิชาหนึ่งตอนปีสี่เนี่ยมันจะทำให้เราเนี่ยจะต้องลงไปใช้ชีวิตในชุมชนเลย ซึ่งในตอนปีสี่ตอนนั้นที่ลงไปเนี่ยชุมชนที่เราลงไปเนี่ยมันก็ยังเป็นชุมชนเมืองอยู่ อันนี้ตอนที่เราลงไปเจอเนี่ยเราก็จะเจอ ผู้สูงอายุที่อยู่บ้านคนเดียวอาจจะมีเราก็ซักถามเนาะอาจจะมีลูกสองคนอะไรอย่างเงี้ยซึ่งบางทีเวลาเขาเจ็บป่วยหรือว่าเขามีภาวะบางอย่างที่จำเป็นจะต้องได้รับการดูแลจากทีมวิชาชีพอย่างเงี้ยเขาก็เขาก็ไม่ทราบ เราก็เลยรู้สึกว่ามองเห็นว่าโอกาสเนี้ยอนาคตถ้าเราถ้าเรามีโอกาสเข้ามาช่วยในตรงเนี้ยเราก็จะทำมันก็เลยทำให้ให้เรารู้สึกว่าเออตรงนั้นเป็นจุดประกายเริ่มต้นให้เราเริ่มธุรกิจดูแลผู้สูงอายุ จนเราเลือกที่จะมาทำในในปัจจุบันอย่างเงี้ยครับ ในปี สองพันสามสิบ เนี่ยผู้สูงอายุ ในประเทศของเราเนี่ยจะเพิ่มขึ้นเยอะมาก เพราะนั้นเนี่ยความต้องการในวิชาชีพกายภาพบำบัดเนี่ยก็ถือเป็นวิชาชีพที่สังคมต้องการอย่างมากนะไม่ใช่ธรรมดานะครับอย่างมาก เพราะนั้นเนี่ยถ้าเกิดน้องๆสนใจ หรือกำลังลังเลเนี่ยยังไม่ได้ตัดสินใจว่าจะเรียนดีไหมพี่พี่รับรองว่าคณะนี้ครับมันเป็นคณะที่จบมาแล้วมีงานทำอย่างแน่นอน ไม่ว่าจะเป็นนักกายภาพบำบัดในโรงพยาบาล นักกายภาพบำบัดในสปาก็มีนักกายภาพบำบัดเกี่ยวกับความสวยความงามก็มี นะครับ มันก็จะมีหลากหลายให้น้องๆเลือก อยากฝากไว้นะครับ แล้วก็ในอนาคตถ้าเกิดมีโอกาสเนี่ย นนท์ก็ยังทำงานร่วมๆกับอาจารย์ในคณะนะครับ ไม่แน่ถ้าเกิดว่าน้องน้องๆคนไหนสนใจงานด้านดูแลผู้สูงอายุเนี่ยเราอาจจะมีโอกาสได้เจอกัน แล้วมาแชร์ประสบการณ์ แล้วสิ่งที่น้องๆอยากอยากคุยกันในอนาคตครับ หวังว่าได้หวังว่าคงได้เจอกันนะครับ กายภาพบำบัดม.รังสิตผลิตบัณฑิตตัวท็อป